สวัสดีค่ะ ทุกคน ด้วยวันนี้นะคะ วันที่ 10 ตุลาคม เป็นวันสุขภาพจิตโลกนะคะ วันนี้แม่ฝน ก็จะมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับ ที่เคยป่วยด้วยโรคซึมเศร้านะคะ ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อ เกือบ 10 ปีที่แล้วค่ะ สาเหตุเกิดจากแม่ฝนได้สูญเสียคุณพ่อนะคะ โดยที่ยังไม่ได้ตั้งตัวแบบไม่ได้คาดคิดมาก่อนว่าคุณพ่อจะป่วยเป็นโรคร้ายนะคะ นี้ก็เลย สูญเสียแบบกระทันหัน ประกอบกับว่าแม่ฝน เป็นภาวะหลังคลอดด้วยนะคะ เพราะว่าเพิ่งคลอดน้องยังได้ไม่ถึงปีนะคะ คุณ พ่อก็เสีย ทำให้ช่วงนั้นเสียใจ แบบ ยังไงล่ะคะ อธิบายไม่ถูกค่ะ แบบว่า เหมือนโลกทั้งโลกมันแตกสลายไปเลยนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้รู้นะคะว่าตัวเองเป็นจนกระทั่งได้ไปตรวจสุขภาพจิตกับคุณหมอค่ะ จากผลการประเมินแล้วเนี่ย คุณหมอก็บอกว่าแม่ฝนเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้านะคะ สาเหตุก็คือจากการสูญเสียครั้งใหญ่ในชีวิต หลังจากนั้นก็ได้ทำการรักษา โดยคุณหมอให้ยามาทานนะคะ ก็เลยอยากจะฝากถึงเพื่อนๆนะคะ ให้ สังเกตหรือว่าใครที่รู้ว่าตัวเองเนี่ย มีความรู้สึกเศร้าเสียใจ รู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าอะไรอย่างเงี้ย ให้รีบปรึกษาคนใกล้ตัว หรือว่าไปปรึกษาคุณหมอดูนะคะ อย่าปล่อยทิ้งไว้นาน เพราะว่า มันจะทำให้เราเนี่ย บางคนถ้าเป็น อาการที่เป็นมากๆเนี่ย จะถึงขั้น มีความรู้สึกว่าอยากทำร้ายตัวเองนะคะ แล้วคนในครอบครัวหรือคนก็หมั่นสังเกตคนใกล้ชิดด้วยนะคะ ถ้าใครคิดว่าตัวเองมีอาการเนี่ย ก็ให้รีบไปปรึกษาคุณหมอ ไม่ต้องกลัวหรือว่าไม่ต้องอายว่า เฮ้ย เขาจะหาว่าฉันเป็นบ้าไหม มันไม่ใช่เลยนะคะเพื่อนๆ พอเราไปแล้วเนี่ย คุณหมอจะรับฟังเราทุกอย่างให้คำปรึกษา ทำให้เรามีความ สบายใจกล้าที่จะเล่าทุกอย่างให้คุณหมอฟังจริงๆค่ะ อันนี้จากประสบการณ์ของตัวเองเลยนะคะ ตอนนี้ก็ทานยามาเรื่อยๆ แล้วก็ ใครที่เป็นเนี่ย ต้องทานยาตามที่คุณหมอสั่งนะคะ ห้ามหยุดยาด้วยตัวเองโดยเด็ดขาด เพราะไม่เช่นนั้นแล้วมันจะเกิดอาการดื้อยาหรือว่า จะเป็นมากกว่าเดิมนะคะ อาจจะถึงขั้นว่า อยากทำร้ายตัวเอง รู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่า ฉันอยู่ไปทำไม อยู่ไปก็ไม่มีคุณค่า เพื่อนๆที่อย่าคิดอย่างนั้นนะคะ เราต้องคิดว่าเราจะอยู่เพื่อคนที่เรารักและรักเรา อันนี้แม่ฝนก็มีกำลังใจจากคนในครอบครัว จากลูก2คน เลย ยังไม่ถึงขั้นเป็นขนาดที่ว่าอยากทำร้ายตัวเองนะคะยัง ออกจะกลัวตายด้วยซ้ำเพราะว่าเรายังมีลูกที่เล็กอยู่นะคะ นี้ก็ฝากเพื่อนๆฝากคนในครอบครัว ให้เอาใจใส่ดูแลกันให้มากๆนะคะให้คำปรึกษา รวม ลูกที่เป็นวัยรุ่นนี่เราต้องยิ่งดูแลเป็นพิเศษนะคะเพื่อนๆถ้ายังไงใครมีประสบการณ์อะไรจะมาแชร์กันก็สามารถเม้นมาได้นะคะอันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์ จากตัวเองเลยที่ประสบปัจจุบันก็ยังทานยาอยู่นะคะแต่ว่า อาการก็ เหมือน ใกล้จะเป็นปกติแล้วค่ะแต่ไม่ได้ค่อยซีเรียสไม่คิดมากอะไรแล้ว อยากให้เพื่อนๆที่คิดว่าตัวเองเป็นเนี่ยรีบไปปรึกษาคุณหมอ นะคะอย่าปล่อยให้อาการมันเป็นเยอะเดี๋ยวมันจะแก้ไขอะไรไม่ได้ ค่ะก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะเนื่องในวันสุขภาพจิตโลกก็ทุกคนก็ดูแลให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะสวัสดีค่ะ